ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ผ่านไปไม่กี่วัน รูปลักษณ์ของ Immortal Dragon ก็เปลี่ยนไปอย่างมาก มันเหมือนกับงูที่ลอกคราบ เกล็ดของมันหลุดร่วงออกมาเรื่อยๆ แล้วร่างกายของมันก็หดเล็กลงทุกครั้งที่มันลอกคราบ แต่ขณะที่ร่างกายของมันหดเล็กลง โซ่สสารก็ก่อตัวขึ้นจากเกล็ดของมันชัดเจนยิ่งขึ้น กระบวนการวิวัฒนาการของมันดูจะเป็นไปอย่างราบรื่น ถ้าคริสตัลสีดำทำให้ซีโนเจเนอีกตัวหนึ่งพัฒนาไปสู่ระดับเทพเจ้าได้ นั่นจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ ความจริงที่คริสตัลสีดำส่งผลกระทบต่อมอนสเตอร์ใน God Sanctuary ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดแล้ว แต่มันไม่น่าตกใจจนเกินไป มอนสเตอร์เหล่านั้นมียีนที่ดีและพลังที่จำเป็นต้องใช้ในการวิวัฒนาการ เมื่อเทียบกันแล้ว พลังงานที่จำเป็นสำหรับการทำให้ซีโนเจเนอีกระดับราชัน เพื่อกลายเป็นระดับเทพเจ้านั้นเป็นอะไรที่สูงมากๆ การที่ Immortal Dragon ถูกยกระดับขึ้นในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วัน นั่นหมายความว่าคริสตัลสีดำนี่จะต้องบรรจุพลังงานจำนวนมหาศาลเอาไว้ข้างใน หันเซินคิดกับตัวเองด้วยความตกใจ ถึงแม้หันเซินจะเป็นคนทำการทดสอบนี้ด้วยตัวเอง เขาก็ยังคงไม่อยากจะเชื่อ ร่างกายของ Immortal Dragon ยังคงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ และในวันที่สิบ มันก็ดูเหมือนกับว่าร่างกายของมันถูกทำขึ้นมาจากคริสตัล ร่างกายของมันระยิบระยับกับแสง และก่อให้เกิดโซ่สสารขึ้นมา พืชรอบๆตัว Immortal Dragon เติบโตอย่างรวดเร็ว และหันเซินก็มองดูสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตกตะลึง ดูเหมือนว่า Immortal Dragon จะกลายเป็นระดับเทพเจ้าจริงๆ หันเซินคิด หลังจากนั้นเขาก็เห็น Immortal Dragon ยกหัวขึ้นด้วยความเจ็บปวด มันปลดปล่อยเสียงร้องประหลาดออกมา และโซ่สสารศักดิ์สิทธิ์ของมันก็ปะทุราวกับภูเขาไฟ มันกำลังจะเลื่อนระดับขึ้นในตอนนี้ โซ่สสารศักดิ์สิทธิ์ห่อหุ้มทั้งร่างกายของ Immortal Dragon จนดูเหมือนกับดวงอาทิตย์เล็กๆ หันเซินจำเป็นต้องหรี่ตา แต่เขาก็ยังไม่สามารถมองทะลุผ่านแสงที่เจิดจ้า เขาทำได้แค่สัมผัสถึงพลังชีวิตของ Immortal Dragon มันมีพลังงานที่น่ากลัวหมุนวนรอบๆตัวของมัน ราวกับเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ หันเซินจำเป็นต้อง teleport ออกห่างไปจาก Immortal Dragon เพื่อป้องกันตัวเองจากแสงนั่น ไม่กี่นาทีหลังจากนั้น พลังที่น่ากลัวก็เริ่มจางหายไป ในตอนที่แสงศักดิ์สิทธิ์มัวลงไป หันเซินก็อ้าปากค้าง Immortal Dragon หายตัวไป และเหลือเพียงแค่คริสตัลสีดำเท่านั้นที่อยู่ตรงนั้น นนี่มัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ หลังจากที่รู้สึกตัว หันเซินก็เรียกวิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วงออกมาตรวจเช็คบริเวณรอบๆคริสตัลสีดำ Immortal Dragon ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แล้วร่องรอยทั้งหมดของมันก็หายไปราวกับว่ามันไม่เคยอยู่ในที่แห่งนี้ นอกจากคริสตัลสีดำแล้ว มันก็ไม่มีอะไรอย่างอื่น แม้แต่เกล็ดของ Immortal Dragon ที่ตกอยู่บนพื้นก็หายไปเช่นกัน หันเซินเดินเข้าไปหาคริสตัลสีดำอย่างระมัดระวัง เขามองไปที่คริสตัลสีดำและสังเกตเห็นบางสิ่งภายในคริสตัล มันมีเงาที่ดูเหมือนกับ Immortal Dragon อยู่ภายในคริสตัล ในชั่วพริบตา Immortal Dragon ก็หายไป และคริสตัลสีดำก็กลับคืนสู่สภาพปกติ มันเหมือนกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เกิดเรื่องแบบนี้ได้ไง หันเซินสั่นไหวเล็กน้อย แต่ลึกๆแล้วเขารู้สึกดีใจ โชคดีที่เราไม่ได้กินคริสตัลสีดำนั่นเข้าไป ไม่อย่างนั้นเราก็อาจจะมีจุดจบเหมือนอย่าง Immortal Dragon ดูเหมือนว่าคริสตัลสีดำนี้จะแตกต่างไปจากอันที่เราเคยพบ หันเซินจ้องมองคริสตัลสีดำที่อยู่บนพื้น แต่เขาไม่กล้าจะเก็บมันขึ้นมา สิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนั้นเป็นอะไรที่แปลกเกินไป ขณะที่หันเซินมองไปที่คริสตัลสีดำ จู่ๆมันก็เริ่มจะเคลื่อนไหว มันเด้งไปมากับพื้นอย่างรุนแรงราวกับถั่ว หลังจากนั้นจู่ๆคริสตัลสีดำก็เปิดออก หันเซินจ้องมองไปที่คริสตัลสีดำอยู่ตลอดเวลา แต่เขาไม่สามารถบรรยายถึงมิติที่บิดเบี้ยวได้ มันอาจจะเป็นอะไรที่ถูกต้องมากกว่า ถ้าบอกว่าคริสตัลเปลี่ยนร่าง หนึ่งนาทีต่อมา หันเซินก็รู้สึกตัวว่าคริสตัลสีดำเริ่มจะดูคล้ายคลึงกับ Immortal Dragon แต่ขณะที่ Immortal Dragon ดั้งเดิมมีสีขาวเหมือนกับหิมะ Immortal Dragon ตัวใหม่นี้มีสีดำสนิทเหมือนกับคริสตัล คริสตัลสีดำยังคงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ และในท้ายที่สุด Immortal Dragon ตัวเป็นๆ ก็กลับมาอยู่ตรงหน้าหันเซินอีกครั้ง วินาทีต่อมา Immortal Dragon ก็ลืมตาขึ้นมาและมองตรงมาที่หันเซิน หันเซินจ้องกลับไป เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่เป็น Immortal Dragon ตัวเดิมหรือเปล่า หันเซินและ Immortal Dragon จ้องตากันอยู่สักพัก โดยไม่มีฝ่ายไหนทำอะไร ภายในจิตของหันเซินจู่ๆชุดเกราะคริสตัลสีดำที่หลับไหลอยู่ก็ทำงานขึ้นมา มันบินออกมาและเข้าไปจับตัว Immortal Dragon ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคริสตัลสีดำ Immortal Dragon ไม่ได้พยายามจะต่อต้านชุดเกราะคริสตัลสีดำ ภาพที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นต่อหน้าหันเซินขณะที่ชุดเกราะคริสตัลสีดำสัมผัสกับ Immortal Dragon Immortal Dragon ก็กลับไปดูเหมือนกับคริสตัลอีกครั้ง ก่อนที่หันเซินจะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชุดเกราะคริสตัลสีดำก็กลับเข้าไปในจิตของเขาอีกครั้ง ขณะที่ยังคงถือคริสตัลนั้นไว้ หลังจากนั้นชุดเกราะคริสตัลสีดำก็ปลดปล่อยพลังลึกลับออกมาเพื่อปิดผนึกร่างกายของหันเซินสำหรับคนอื่นที่มองหันเซินมาจากภายนอก พวกเขาก็จะเห็นหันเซินดูธรรมดาและไม่น่าสนใจอะไร มีเพียงแค่พลังของวิชากายหยกเท่านั้นที่อยู่ภายในตัวของเขา หันเซินรู้สึกสงสัย เขาไม่รู้ว่าชุดเกราะคริสตัลสีดำกำลังทำอะไรกันแน่ แต่เขารู้ว่าชุดเกราะคริสตัลสีดำจะไม่เคลื่อนไหวโดยไม่มีเหตุผล ในอดีตชุดเกราะคริสตัลสีดำจะทำงานก็ต่อเมื่อหันเซินตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน และบ่อยครั้งที่สถานการณ์เหล่านั้นจะเกี่ยวข้องกับจีโนฮอร์ ขณะที่หันเซินกำลังขมวดคิ้ว เขาก็เห็นคนคนหนึ่งกำลังเดินทางเข้ามา แต่ในชั่วครู่ชายคนนั้นก็อยู่ห่างจากต้นไม้ดาราไปแค่ไม่กี่ก้าว ในตอนที่หันเซินเห็นใบหน้าของคนคนนั้น เขาก็รู้สึกตกใจ ชายคนนี้ดูเหมือนกับหนึ่งในเผ่าเฟรี่ไฮ แต่หันเซินรู้ว่ามันไม่ใช่ เขาจดจำใบหน้าของชายคนนี้ได้ ในตอนที่หันเซินและหลี่เคอเอ๋อเข้าไปในหอคอยแห่งโชคชะตาที่อยู่ในทะเลทราย เขาก็ได้พบกับรูปปั้นของพระเจ้าที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าแห่งความว่างเปล่า รูปปั้นนั้นมีใบหน้าแบบเดียวกับชายคนนี้ แต่ออร่าของรูปปั้นนั้นไม่ได้เหมือนกับชายที่อยู่ตรงหน้าของเขาในตอนนี้เลยสักนิดเดียว ถึงแม้พวกเขาจะดูเหมือนกันไม่มีผิด แต่ชายคนนี้ดูมีออร่าที่ชัดเจน ถ้ารูปปั้นนั้นมาอยู่ในที่นี่ตอนนี้ ไม่ว่าพวกเขาจะดูเหมือนกันสักแค่ไหน รูปปั้นก็ดูเหมือนเป็นเพียงแค่คนรับใช้เท่านั้น นี่คงจะไม่ได้เป็นร่างจริงของพระเจ้าแห่งความว่างเปล่าหรอกใช่ไหม หัวใจของหันเซินเต้นรัว ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมชุดเกราะคริสตัลสีดำถึงได้ทำการซ่อนตัว แปลกจริงๆ ก่อนหน้านี้ข้าสัมผัสได้ถึงจีโนโปรโทพลาซึม แต่ตอนนี้มันหายไปไหนแล้ว มีคนอื่นมาถึงที่นี่ก่อนข้าอย่างนั้นหรือ ไม่มีทาง ที่แห่งนี้เป็นดินแดนของข้า มันไม่มีทางที่พวกเขาจะสัมผัสได้ถึงมันก่อนข้าไปได้ พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าขมวดคิ้ว หลังจากนั้นเขาก็มองเห็นหันเซินที่กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ นี่เจ้าเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดแถวนี้บ้างไหม พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าถามขณะที่เดินเข้ามาหาหันเซิน สิ่งมีชีวิตประหลาดอะไร หันเซินถามกลับไป พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าขมวดคิ้ว เขาไม่ควรถามคำถามแบบนั้น เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไร และถึงแม้สิ่งมีชีวิตอื่นจะเห็นจีโนโปรโทพลาซึม พวกเขาก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันคืออะไร ช่างเถอะ ในในตอนนี้ข้าก็มาอยู่ที่นี่แล้ว วันนี้ถือเป็นโชคดีของเจ้า ข้าจะทำให้คำอธิษฐานของเจ้าเป็นจริงขึ้นมา บอกคำอธิษฐานข้อหนึ่งออกมา และข้าจะทำให้มันกลายเป็นจริง พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าพูดกับหันเซิน ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เจ้าเป็นพระเจ้าอย่างนั้นหรือ หันเซินถามและแกล้งทำเป็นตกใจ ใช่ ข้าคือพระเจ้า ข้าทำได้ทุกอย่าง พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าพูด แต่พ่อแม่ของข้าบอกว่าในโลกนี้ไม่มีพระเจ้าอยู่ และวิทยาศาสตร์ก็คือความเป็นจริง หันเซินมองพระเจ้าแห่งความว่างเปล่าด้วยสายตาที่ไม่เชื่อ ถ้าอย่างนั้นพ่อแม่ของเจ้าก็โง่เขลา พระเจ้าแห่งความว่างเปล่ามองไปที่หันเซินและพูดต่อ เจ้าเป็นคริสตัลเลเซอร์ ไม่แปลกใจที่เจ้าจะคิดแบบนั้น พวกเจ้าแค่รู้เกี่ยวกับการทำงานของจักรวาลเพียงอย่างสองอย่าง แต่พวกเจ้าก็คิดไปว่าพวกเจ้ารู้ทั้งหมดแล้ว นั่นเป็นอะไรที่โง่เขลา เห็นได้ชัดว่าพระเจ้าแห่งความว่างเปล่าคิดว่าหันเซินโง่เง่า เขาพูดต่อไปว่า เจ้าจะอธิษฐานอะไรก็ได้ที่ต้องการ ยกตัวอย่างเช่น เจ้าอธิษฐานขอให้ตัวเองกลายเป็นระดับเทพเจ้า เจ้าอธิษฐานขอสมบัติระดับเทพเจ้าขั้นสูง หรือเจ้าจะอธิษฐานให้เจ้าได้ขึ้นเป็นผู้ปกครองของ Outer Sky ก็ยังได้ ข้าจะทำให้คำอธิษฐานของเจ้าเป็นจริง และแสดงให้เจ้าดูว่าพระเจ้าที่แท้จริงทำอะไรได้ หานเซินกระพริบตาปริบๆ เขาดูไร้เดียงสาขณะที่พูดออกมา แต่แต่ข้าไม่ได้ต้องการอะไรพวกนั้น เจ้าไม่ต้องการเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นหรือ เจ้าไม่อยากครอบครองจักรวาลหรือไง สำหรับข้าแล้วการมอบพลังแบบนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ ถ้าเจ้าทำการอธิษฐาน ข้าจะทำให้มันกลายเป็นความจริงขึ้นมา พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าพูดเพื่อพยายามจะหลอกล่อหันเซิน ข้าจำเป็นต้องมีอะไรพวกนั้นด้วยหรือ หันเซินถามพระเจ้าแห่งความว่างเปล่าด้วยสีหน้าที่ดูสับสน พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าดูพร้อมจะตอบคำถามทุกอย่าง เพื่อที่เจ้าจะได้มีทุกอย่างที่ต้องการ ผู้หญิงที่งดงามของทุกเผ่าพันธุ์จะกลายเป็นของเล่นของเจ้า ยอดฝีมือของทุกเผ่าพันธุ์จะกลายเป็นทาสรับใช้ของเจ้า เจ้าจะเป็นผู้นำของทั้งจักรวาล ทุกสิ่งมีชีวิตในจักรวาลจะเชื่อฟังและหวาดกลัวเจ้า นั่นฟังดูไม่เห็นจะดีตรงไหน ข้าไม่อยากได้อะไรพวกนั้น หันเซินไม่ต้องการอธิษฐานอะไรแบบนั้น เพราะถ้าเกิดเขาทำการขอมากถึงขนาดนั้นแล้วก็ พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าก็คงจะเก็บค่าตอบแทนจนถึงกระดูกของเขา ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องการอะไรล่ะ พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าถามพร้อมกับขมวดคิ้ว ชายที่อยู่ตรงหน้าของเขาในตอนนี้ดูโง่เขลา แต่คนที่โง่นั้นโน้มน้าวได้ยากกว่าคนส่วนใหญ่ ในตอนนี้ข้ามีความสุขมากพอแล้ว ข้าไม่ได้ต้องการอะไร ถ้าเจ้าเป็นพระเจ้าจริงๆ ก็ควรจะเก็บคำอธิษฐานพวกนี้ เอาไว้ให้กับคนที่ทุกข์ยาก และจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือเถอะ หันเซินพูด หันเซินรู้ว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าอย่างราชาจุน ไม่สามารถทำร้ายสิ่งมีชีวิตของจักรวาลจีโนตรงๆได้ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงไม่กลัวว่าพระเจ้าแห่งความว่างเปล่าจะทำอะไรเขา พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าขมวดคิ้วยิ่งกว่าเดิม เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจอกับคนของจักรวาลนี้ เขาจะหาหนทางทำให้คนคนนั้นทำการอธิษฐานขออะไรสักอย่างเสมอ แต่วันนี้เขามาที่นี่เพื่อตามหาจีโนโปรโทพลาซึม เขาไม่มีอารมณ์จะมาเสียเวลาพูดคุยกับหันเซิน หลังจากที่จ้องมองหันเซินอยู่ชั่วครู่ เขาก็หันกลับและไม่สนใจหันเซินอีก เขาอยากจะเดินดูรอบๆเพื่อหาเบาะแสของจีโนโปรโทพลาซึม ในตอนที่หันเซินเห็นว่าพระเจ้าแห่งความว่างเปล่าเลิกสนใจเขา หันเซินก็อดกลั้นความโล่งใจเอาไว้ ชุดเกราะคริสตัลสีดำยังคงปิดผนึกร่างกายของเขา มันยังเร็วเกินไปที่จะดีใจ เพราะพระเจ้าแห่งความว่างเปล่ายังคงเดินอยู่รอบๆ ถ้าเขาไม่ไปแบบนั้นเราก็ควรจะเป็นฝ่ายไปจากที่นี่แทน หันเซินคิด เขาจะอยู่ให้ห่างจากต้นไม้ดาราจนกระทั่งพระเจ้าแห่งความว่างเปล่าตัดสินใจจากไป แต่หลังจากที่หันเซินบินไปได้ไม่นาน พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าก็มาปรากฏด้านหน้าของเขาอีกครั้ง พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าไม่พบร่องรอยของจีโนโปรโทพลาสซึม ดังนั้นเขาจึงกลับมาหาหันเซิน หันเซินเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่ในบริเวณนี้ ถ้ามันมีจีโนโปรโทพลาสซึมในบริเวณนี้จริงๆ หันเซินก็เป็นคนที่น่าจะได้เห็นมัน พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าไม่พอใจนักที่ไม่สามารถอ่านจิตใจของหันเซินได้ ใบหน้าของหันเซินยังคงไร้ซึ่งความรู้สึก เขายังคงบินไปข้างหน้าเรื่อยๆ เขาไม่อยากให้พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าเกิดสงสัยในตัวเขาขึ้นมา ในตอนที่พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าเข้ามาใกล้หันเซิน เขาก็พูดอีกครั้ง เจ้าคิดเกี่ยวกับข้อเสนอของข้าหรือยัง เจ้ายังมีโอกาสที่จะทำการอธิษฐานนะ ตอนนี้ข้าไม่ได้ต้องการอะไร เจ้าควรไปถามคนอื่น หันเซินพูด หลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆบินผ่านพระเจ้าแห่งความว่างเปล่าไป ข้าบอกให้เจ้าทำการอธิษฐาน ดังนั้นทำการอธิษฐานซะ หยุดพูดจาไร้สาระ พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าดูเย็นชาขึ้นมา เขาโบกมือเพื่อฉีกมิติของอวกาศ หันเซินรู้สึกราวกับว่าโลกกำลังแตกออกเป็นเสี่ยงๆ แต่หันเซินไม่ปล่อยให้ตัวเองถูกข่มขู่ เขาเข้าใจถึงธรรมชาติและข้อจำกัดของเหล่าคนที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้านี้ เขาจะไม่ถูกขู่ให้กลัวง่ายๆแบบนั้น ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่รู้จักข้าดีพอ มันไม่สำคัญว่าเจ้าต้องการให้ข้าทำการอธิษฐานมากขนาดไหน เพราะข้าจะไม่ทำมัน เจ้าจะทำอะไรข้าได้ ถ้าเจ้าเป็นพระเจ้าจริงๆ ก็ควรจะฆ่าข้าได้อย่างง่ายดายสิ หันเซินพูดด้วยสีหน้าที่แข็งกร้าว พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าดูประหลาดใจ การฉีกมิติออกด้วยมือเปล่านั้น ควรจะทำให้หันเซินตื่นกลัว แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็ควรจะตกใจจนพูดอะไรไม่ออก แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง คนที่ไร้สมองคนนี้กลับไม่สะทกสะท้านต่อการแสดงพลังของเขาเลยสักนิดเดียว นั่นทำให้พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าไม่แน่ใจว่าควรจะทำอะไรต่อไป ถ้าทำได้พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าก็คงจะตบหน้าของหันเซินจนตาย และขโมยความทรงจำของเขาไป แต่เขาไม่สามารถโจมตีหันเซินแบบนั้นได้ อย่างน้อยๆก็ไม่สามารถทำในจักรวาลนี้ได้ ดีมาก พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าไม่ได้พูดอะไรอีก เขาหันกลับและหายตัวไป หลังจากนั้นการแตกสลายของมิติก็กลับสู่สภาพปกติ คนพวกนี้ทำอะไรในจักรวาลจีโนไม่ได้จริงๆ บางทีมันอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่ผูกมัดพวกเขา แต่ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็หมายความว่าเราจะไม่เป็นอะไร ถึงแม้ผู้คนที่อ้างตัวว่าเป็นพระเจ้าทั้งหมดจะกลายเป็นศัตรูกับเรา ตราบใดที่เราไม่ทำการอธิษฐาน พวกเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้
หานเซินคิดกับตัวเอง แต่ชุดเกราะคริสตัลสีดำยังคงไม่ปลดผนึกบนร่างกายของเขา ซึ่งทำให้หานเซินรู้ว่าพระเจ้าแห่งความว่างเปล่ายังไม่ได้ออกไปจากบริเวณนี้จริงๆ หานเซินกลับไปที่ต้นไม้ดารา แต่พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าก็ยังคงซ่อนตัวอยู่ ไม่นานหลังจากนั้น เอ็กซ์ควิซิตและหลี่เคอเอ๋อก็พาเป่าเอ๋อมาที่ต้นไม้ดารา หานเซินกระวนกระวายขึ้นมาในทันที พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าอาจจะทำอะไรหานเซินไม่ได้ แต่เขาอาจจะพยายามทำให้คนรอบๆตัวเขาทำการอธิษฐาน เอ็กซ์ควิซิตและหลี่เคอเอ๋อนั้นเป็นเป้าหมายที่ง่ายกว่า หานเซินใส่ความกังวลเข้าไปในรูปปั้นหยก เพื่อที่เอ็กซ์ควิซิตและหลี่เคอเอ๋อจะได้สัมผัสถึงความกังวลของเขาและระมัดระวังตัว เมื่อเอ็กซ์ควิซิตและหลี่เคอเอ๋อรู้สึกได้ถึงความกังวลของหานเซิน พวกเธอก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น หานเซินบอกพวกเธอเกี่ยวกับพระเจ้าแห่งความว่างเปล่า และแนะนำให้พวกเธอระมัดระวังเอาไว้ ขณะที่พวกเขาทั้งสามพูดคุยกัน เป่าเอ๋อก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ดารา เธอกำลังเล่นอยู่กับผลไม้ดารา และทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งปรากฏกายอยู่บนกิ่งไม้ข้างๆเธอ
หนูน้อย เจ้าต้องการนี่ไหม
พระเจ้าแห่งความว่างเปล่ากำลังถืออัญมณีที่งดงามอันหนึ่งอยู่ในมือ เขายิ้มให้กับเป่าเอ๋อและแกว่งอัญมณีไปมาขณะที่พูดกับเธอ หานเซินคิดถูกแล้ว เรื่องที่พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าจะเล็งเป้ามาที่คนรอบๆตัวเขา แต่พระเจ้าแห่งความว่างเปล่าไม่ได้เลือกเอ็กซ์ควิซิตหรือหลี่เคอเอ๋ออย่างที่หานเซินคิดเอาไว้ พระเจ้าแห่งความว่างเปล่านั้นเล็งไปที่เป่าเอ๋อที่ดูไร้เดียงสา เป่าเอ๋อมองไปที่อัญมณีในมือของพระเจ้าแห่งความว่างเปล่า ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ
สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ